เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะเฌอเบ
สวัสดีค่ะ
ต วันนี้หนูจะไปเที่ยวไหนคะ วันนี้น้องเฌอเบ็ทจะไปเที่ยวไหนคะลูก
ไปป้าอยู่เอค่ะ
ใกล้ถึงหรือยังคะ
ไปฉิวไปค่ะ
จะถึงยังคะนั่งรถนานไหมลูก
น้ำมา เจ็บป้าอยู่เอมันไกลมากเลยค่ะ
อ๋อบ้านลุงเอมันไกลมากเลยเหรอคะใกล้จะถึงแล้วนะ นี่ใกล้จะถึงหัวหินแล้วนะคะวันนี้ก็มีลุงวินขับรถให้มากับป้าเก๋ลุงวินนะคะแล้วพ่อเอ็ม
พูลวิลล่านะครับ
<laughs> นี่ก็ถึงบ้านลุงเอแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องเฌอเบ็ทจะพาเพื่อนๆไปดูแมวบ้านลุงเอกันเนาะ
มีสระน้ำด้วย
Okay.
มีสระน้ำด้วยนี่นะคะ นี่ไง มาเจอน้องแมวแล้วนะคะ บ้านลุงเอมีสระน้ำด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะถอดรองเท้าลูก นี่ลุงเอก็เลี้ยงปลาเก๋าด้วยนะปลาอะไรนะพ่อเอ็มปลาเก๋ากับปลาอะไรอะน้องแพลว ใช่หรอ
Okay.
อ๋อปลาเก๋าคนละสายพันธุ์กันนะคะ นี่นะคะน้องเฌอเบ็ทก็นั่งยูนิคอร์นแล้วนะคะบ้านลุงเอนะคะ น่ารักจังเลย ไปมาแล้วนะคะ นี่น้องเฌอเบ็ทนะคะ นั่งบนยูนิคอร์นแล้วนะ เอ้ยอยากนั่งต้องรอนะลูกรอ เล่นกับน้องเฌอเบ็ทนะคะ โอ้โห โหหมดเลยหมดกัน ไม่ต้องกลัวน้องเฌอเบ็ทไม่ต้องกลัวนะลูก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ก็ไปนั่งกับน้องเฌอเบ็ทแล้วนะโอ้ยเอาเลยต้องขยับก้นมาลูกเข้ามาอีกลูกขยับก้นเข้ามา
เอาเลยมาครับ
เออเก่งมากลูกไหนให้แม่อุดูหน่อยลูกอุ้ยน่ารัก
ถ่ายรูปหน่อยเร็วนี่
มาหันหน้ามาเร็วลูกหันหน้ามา
ช่องอะไรช่องอะไรครับ เฮ้ยตอนนี้ขี้เต็มกางเกง
<laughs>
เดี๋ยวพ่อเอ็มจะแกล้งออมเล็ตจะแกล้งออมเล็ตไหม
Okay.
ล้มเป็ดออมเล็ตไหม ฮะ
ไปนะพ่อเอ็มเขาจะแกล้งออมเล็ตนะคะ ล้มเป็ด <laughs> ยืนได้พี่ออมเล็ตก็สูงแล้วนะคะ
ขึ้นไปนั่งนะครับแม่อูช่วยจับไว้หน่อยนะ
มาแม่อุจับให้นะ
ไม่ต้องกลัวไว้อุ้มมาปล่อยปล่อย
มา
จับไว้ดีเราดูน้องชอบไปกระโดดนะครับ
น้องกระโดดขึ้นมา เออแล้วก็จับไว้จับไว้ลูก ไป
จับไว้นะ นี่
นี่ไงยูนิคอร์น
น้องนั่ง
โอ้ยยูนิคอร์นน่ารักมากเลย
นั่งสบายๆนั่งเมื่อยหรือเปล่า
เมื่อยไหมลูกนอนก็ได้นะลูกนอนก็ได้นะเฌอเบ็ทนอนได้นะคะ
เขาช่วยยูนิคอร์นนะแม่เสื้อยูนิคอร์น
โอ้เข้ากันมากเลยพ่อเอ็ม
จะเป็นโยกด้วย
อุ้ยยกได้ด้วยโอ้ยยกได้ด้วยโอ้ยเอ็นดู ยูนิคอร์นของแม่ อุ้ยน่าอิจฉาจังเลยน้องเฌอเบ็ทเขาก็ไม่กลัวแล้วนะ
เราอยู่ในยูนิคอร์นน่ารักมาก
เออนั่นแหละเอาไปล่องไปล่องทะเล ไปแล้วนะ